สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะคะ โฟนะคะขอก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกนะคะที่โฟจะมาพูดแล้วก็เปิดใจเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ชีวิตต่างแดน แล้วก็เรื่องของชีวิตเมียฝรั่ง <laughs> นะคะ ก็channel ของโฟนะคะจะเป็นเรื่องเดี๋ยวโฟจะนำเรื่องราวต่างๆมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับใช้ชีวิตต่างแดน โฟอยู่เบลเยียมนะคะ ก็มีสาวๆคนไหนที่อยู่เบลเยียมบ้างนะคะ เข้ามาทักทายเข้ามาทำความรู้จักกันได้นะคะ ยังไงโฟก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ถ้ามีอะไรพูดอะไรผิดพลาดไปยังไงโฟก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่โฟสัญญากับแฟนเพจเอาไว้นะคะว่าโฟจะมาพูดเปิดใจนะคะว่าโฟเข้ามาสู่เส้นทาง สายมาดามได้ยังไงมีแฟนฝรั่งได้ยังไงนะคะ ก็ จุดเริ่มต้นเลยนะคะจากที่ แฟนเพจรู้นะคะว่าคือโฟทำงานอยู่คลินิกมาก่อนเป็นคลินิกศัลยกรรมนะคะจุดเริ่มต้นก็คือมีคุณหมอนะคะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่สนิทกันนะคะ ก็คือคุณหมอแนะนำนะคะคุณหมอแนะนำเป็นคนจุดประกายว่า เนี่ยทำไม พี่โฟอ่ะไม่ลองคบต่างชาติดูเราอะสเปคฝรั่งนะรู้ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยหมอมีคนไข้ที่แบบเป็นที่เป็นแบบว่าเป็นเมียฝรั่งอะแบบเขาดูดีมากเลยนะดูเลิศมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบสามีนางหล่อนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือคุณหมอเขาก็จะแบบเมาท์มอยอะไรเงี้ยให้เราฟังใช่ไหมคะแล้วทีนี้โฟก็เลยเริ่มคิดจากนั้นมาก็คือแบบเริ่มคิดว่าเออเนาะจริงๆเราก็น่าจะลองเปิดใจดูนะคือแบบน่าจะลองเปิดใจดูอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมานะคะคุณหมอเขาก็แบบว่าคือลากแขนเราขึ้นไปแบบว่าเนี่ยมาดูหนังสือเดี๋ยวหมอจะพาไปดูหนังสือแบบไปซื้อหนังสือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเนี่ยบอสจะได้ลองฝึกอะไรอย่างเงี้ยฝึกแล้วก็แบบว่าเริ่มคุยกับแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นมานะคะก็คือแบบอ้าวแล้วจะไปหาฝรั่งจากที่ไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้อง ก็คือเป็นน้องเป็นน้องที่คลินิกก็คือเป็นลูกน้องเรานะคะโฟเป็นผู้จัดการอยู่ที่คลินิกก็คือแบบ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอกับน้องไม่รู้ว่าเอ่ยชื่อได้หรือเปล่านะคะแบบมีน้องน้ำกับน้องเจนนะคะที่แบบคือช่วยแบบ สมัยนั้นมันจะมีแบบคือน้องเขาแชทกับชาวต่างชาติอยู่แล้วเขาใช้ MSN สมัยก่อนมันจะมี MSN ใช่ไหม ก็แบบน้องก็ช่วยกันใหญ่เลยคือประมาณว่าอยากให้บอสมีสามีอะไรเงี้ยก็สมัคร คือตอนนั้นโฟไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลยไม่เคยแบบไม่มี Facebook ไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรเลยไม่เคยเล่นไม่เคยแชทไม่เคยอะไรเลย แล้ว น้องก็แบบสมัครอีเมลให้สมัครอีเมลให้สมัคร MSN ให้แบบคือแบบน่ารักมากเลยนะคะคือช่วยกันเต็มที่แบบ อยากให้บอสขายออกอะไรเงี้ยนะคะก็ช่วยกันแล้วทีนี้ก็พอหลังจากนั้นมาโฟก็แบบก็เริ่มแชทแต่คือตอนนั้นภาษาของโฟก็ยังแบบ ก็ยังพอแบบงูปลาปลาแบบคือไม่ได้รู้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นเลิกคือโฟหยุดเรียนรามแล้วนะคะ ก็แต่ก็ยังฝึกภาษาอยู่นะคะแล้วทีนี้ก็แบบก็เริ่มแชทมาเรื่อยๆเริ่มแชทมานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้แบบ ก็ยังไม่เจอยังไม่โดนยังไม่ใช่ก็คือแชทไปก็เจอแบบ สแกมเมอร์บ้างอะไรบ้างก็คือเหมือนที่เรารู้กันนะคะแล้วก็มีเล่น Facebook บ้างอะไรเงี้ยก็แชทแบบแต่โฟก็แบบคือมองว่ามันอุ้ยมันเป็นข้อดีนะเพราะว่าหลังจากที่แบบคือเราแชทมาเราใช้ MSN มาใช้ Facebook มาเนี่ยคือเราก็ภาษาเรามันก็คือเริ่มเก่งขึ้นคือไม่คือพูดไม่ได้อะไรไม่ได้แต่คือแบบก็จะเปิดแบบเปิด dictionary ตลอดตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ iPhone นะใช้โทรศัพท์แบบธรรมดาอยู่ก็จะใช้วิธีเปิด dictionary เอาแล้วก็แบบจดข้อความอะไรที่แบบเราอยากจะคุยกับเขาเราอยากจะแชทอะไรเงี้ยก็คือแบบทำแบบนั้นมาตลอดเงี้ยคือเรื่อยๆเรื่อยๆก็แชทมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ จนกระทั่งโฟก็คือแบบแต่ในช่วงระหว่างที่โฟแบบโฟก็คือเล่นแชทนะคะหลังจากนั้นมาโฟก็เลยเริ่มรู้วิธีการแชทเริ่มรู้การใช้อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆแล้วก็ แต่ในอีกอันไหนในอีกแง่หนึ่งนะคะก็คือแบบโฟก็คือแบบโฟเปิดใจโฟเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องของการแบบอุ้ยแบบอยากจะ คือเข้าหาคนหรือว่าอะไรเงี้ยโฟไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นมา พอในหัวเรามันเริ่มแบบคือมันเริ่มมีเป้าหมายแล้วมันเริ่มมีเป้าหมายแล้วว่าอุ้ยฝรั่งฉันจะหาฝรั่งอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบ พอวันโฟเป็นคนชอบอ่านหนังสือโฟจะไปร้านหนังสือที่มาบุญครองประจำนะคะ <coughs> พอหลังจากนั้นมาเพราะว่าในหัวเรามันมีคำว่าแบบหาแฟนฝรั่งอะไรเงี้ยคือสายตาเราก็จะจดจ้องมองหาแต่ฝรั่งแต่รู้ไหมว่าคือที่เราอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีไม่ใช่ดงฝรั่งไงแล้วพอวันหยุดโฟก็จะไปซื้อหนังสือ ปกติไปซื้อหนังสือก็ซื้อเสร็จแล้วก็กลับไม่อะไรแต่พอมีอยู่วันหนึ่งพอซื้อหนังสือเสร็จโฟก็ลงไปทานข้าวด้านล่างตรงมาบุญครองอ่ะ ร้านอะไรวะร้านซานตาเฟ่หรือสักอย่างนี้แหละค่ะก็ไปนั่งกินข้าวแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่เรารู้แค่ว่าเอ้ยที่นั่นมันก็ฝรั่งก็เยอะเนาะอะไรเงี้ยคือเราอยากจะดูไงเราอยากจะรู้เราอยากจะลองคุยดูอะไรเงี้ยคือร้อนวิชาไงอยากลองใช้ภาษาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนั่งนั่งเล่นอยู่แล้วทีนี้แบบคือนั่งกินข้าวไปด้วยก็นั่งเล่นนั่งดูหนังสือเราไปอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่า <coughs> มันมีฝรั่งอ้วนคนหนึ่งอะแบบว่าคือแบบมองเราอะไรเงี้ย คือแบบว่าตลกมาก <coughs> เขาก็มองเราโฟก็มองว่าเขามามองเราทำไมวะอะไรเงี้ย แล้วตอนโฟจะกลับเขาก็แบบเข้ามาทักอุ้ยแบบ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> คือ เป็นครั้งแรกเลยที่โฟแบบพูดภาษาอังกฤษอะกับฝรั่ง เพราะว่าตอนที่แชทคือเราแชทเฉยๆไงเราไม่ได้แบบว่าแบบมีเว็บแคมอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่โฟแบบว่าคุยกับฝรั่งแบบตัวต่อตัว <laughs> face to face อะไรเงี้ย ขำมากแล้วฝรั่งคนนั้นอ้วนมากนะแต่แบบคือเขาก็แบบคือดูดีแบบน่ารักอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ทักทายเราเขาก็ขอเบอร์โทรเราขอเบอร์โทรเราเฮ้ยคือเขาให้การ์ดมาก่อนเขาให้การ์ดโฟมาก่อนแล้วก็แบบ ก็แลกเบอร์โทรอะไรเงี้ยโฟก็บอกเอ้ยก็ให้ไปอะไรเงี้ยก็ก็ลองคุยดูนะเราก็อยากฝึกภาษาอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นมา โฟก็ได้คุยเขาชื่อคุณริกกี้นะคะอันนี้โฟบอกชื่อเลยเพราะว่าเขาฝรั่งคนนี้เป็นคนดีมาก แล้วหลังจากนั้นมาโฟก็แบบ ก็คือพูดคุยติดต่อกับคนนี้มาตลอดเลยนะคะแล้วเขาก็เหมือนประมาณคือเขาเป็นคนดีคือเขาพอคบไปแล้วสักพักนึงเนี่ยคือเขาไม่ได้ แบบไม่ได้คิดกับโฟเป็นแฟนหรือว่าอะไรคือเขาเหมือนเอ็นดูคือเขาเป็นคนคือเป็นฝรั่งแก่แล้วอะนะคะแล้วเขาก็จะมาอยู่เมืองไทยประมาณ6เดือนอยู่เมืองนอก6เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่อเมริกาเป็นคนอเมริกานะคะอันนี้เป็นคนแรกเลยที่แบบที่โฟแบบได้พูดคุยแล้วก็ได้เริ่มทำความรู้จักกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาโฟก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองโฟก็พูดคุยกับเขามีไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ คือเขาก็ take care เรานะคือแบบคือให้เงินเราดูแลเราดูแลเราเหมือนประมาณว่าเวลาเราไปทานข้าวอะไรกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เงินเป็นเงินค่าแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคอยดูแลเราแบบจนกระทั่งแบบ จนกระทั่งแบบสักพักหนึ่งแหละมันก็แบบแล้วโฟก็แบบโฟก็แชทด้วยอย่างเงี้ย <laughs> คือเราก็แบบว่าคือไม่ได้ปิดโอกาสนะโฟอันนี้โฟพูดตรงๆแบบเป็นความจริงเลยนะคะก็คือเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสแล้วก็ก็แชทกับคนอื่นไปก็คือดูไปด้วยอะไรเงี้ยแต่คือแบบเป็นฝรั่งที่แบบคืออยู่เมืองนอกไงแบบไม่ได้ยังไม่ได้มาเมืองไทยอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นมานะคะโฟก็แบบหลังจากนั้นมาก็มีเหตุให้แบบว่าแบบคือคุณลิกกี้ก็กลับไปต่างประเทศกลับไป อเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบไม่ได้ติดต่อกันก็มีเรื่องราว story ที่แบบมันเป็นมหากาพย์เอาเป็นว่าก็ พูดแบบลัดๆเอาเนาะไม่งั้นมันยาวนะคะแล้วหลังจากนั้นมานะคะ ก็โฟก็ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่สักทีจนมาแบบจนเราแชทมาแบบคือแชทมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ยก็ยังแบบยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีก็มาเจอ กระทั่งโฟมีพี่สาวของเพื่อนนะคะมีพี่สาวของเพื่อนที่แบบคือเป็นเพื่อนสนิทของโฟเป็นเพื่อนสนิทของโฟนะคะที่แบบที่เราไปเจ๊ง <laughs> ที่เราไปเจ๊ง300,000ด้วยกันนั่นแหละ เป็นพี่สาวเขาก็คือมีแฟนต่างชาติอะไรเงี้ย แต่โฟก็แบบก็เอาเป็นว่าโฟก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะบางทีเผื่อแบบก็คือแบบเผื่อบางทีไม่อยากแบบพาดพิงถึงพี่เขาอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นพี่ที่เคารพแล้วก็นับถือยังไงพี่ก็โฟก็แบบต้องขอขอบคุณพี่เขาจริงๆนะคะที่แบบคือให้คำแนะนำแล้วก็พยายามช่วยเหลือโฟอยากให้เรามีแฟนอยากให้เราเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหลังจากนั้นมา พี่ก็แนะนำนะคะว่าเอ้ยเนี่ยแบบ โฟทำไมไม่ลองแบบไม่ลองเข้าไปใช้เว็บนี้ดูอะไรเงี้ยคือมันเป็นเว็บที่พี่เขาใช้แล้วเขาก็แบบคือเจอแฟนแล้วก็ได้แต่งงาน นะคะเจอแฟนแล้วก็ได้แต่งงานก็คือเจอคนดีก็คือแบบคือเจอกันแค่ไม่กี่เดือนเองอะไรเงี้ยเขาก็แบบพอบินมาเจอกันปุ๊บนะคะก็แบบตกลงปรงใจทุกอย่างคลิกนะคะคือพี่เขาก็แนะนำหลังจากนั้นมาโฟก็เลยได้เริ่มใช้นะคะเข้าไปใช้เว็บนี้นะคะโอเคเดี๋ยวไปต่อคลิปถัดไปนะคะพอดีว่าคลิปนี้มันประมาณใกล้จะ 10 นาทีแล้วนะคะโฟไม่อยากให้มันนานเกินไปโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า